Alan?
Yeah?
Could you come here for a second?
Okay.
Oh, in the laundry room?
เฮ้ยตรงนั้นไปแล้ว เฮ้ย ใครก็ไม่รู้ มาดูสิ อะไรเนี่ย เออเฟซบุ๊กใช่ไหมเฮ้ยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้วนะ เออ เกือบไปแล้วนะเรา นี่นายโอเคหรือเปล่า โอเค ได้เวลาออกเดินทาง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหนื่อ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 ยนี่ได้เวลาออกไปโลกกว้างแล้วเฮ้ยสนุกจังเลยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ย โอ้ย อะไร ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยน้ำสู้กับฉันนะเฮ้ยอะไรอ่ะมาสู้สิโอ้ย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  เอาดิโอ้ยให้พวกนายพวกนาย นี่นะนี่นะนี่นะเอ้ยเดี๋ยวก่อนแยมด้วยนี่นี่ฮ่าฮ่า โอ้ยเอา โอ้สุดยอด เฮ้ยมานี่นี่นี่ตุ๊ตุ๊ตุ๊ สุดยอดไปเลยเจ้าเฮ้ยเตะเตะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ย เจ้าเตี้ย ฉันจะทนไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วจ้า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 โอ๊ย เอาเดี๋ยวนะลืม เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใช่เสียงอะไรเสียงอะไรลูก เฮ้ย โดนยองยองโดนยองยองโดนยองยองเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยสมาชิกใหม่ ไงฉัน อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ชอบอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสกินไม่ได้ด้วยเราลงไปไม่ ไม่เอาไปไปไป เฮ้ย คนไหนมั่วนะ ดูฉันดูอะไรอ่ะใครนะ ฉันจะเลือกนะว่าพี่ส้มโอ้เจ๋งไปเลยนะพี่ส้ม นี่ ขอบคุณนะที่โชว์ให้ดูอ่ะ ตามไปเหรอได้ค่ะจ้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 ะฮึบโอ้โห ฮ่า ฮ่าฮ่า นี่ไงเขาไม่ได้เฟซบุ๊กเลย โอเคโอเค นี่คืออะไรเนี่ย โอ้จบ เลื่อนลงเลื่อนลงเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย อะไรอ่ะเฮ้ยน่าเศร้าเลยเหรอโอ้อีโมจิอ่ะเฮ้ย เอาไปพี่กับเจ๋งแบบนี้ได้ไหมล่ะได้เลยฮ่าเจ้าว้าวว้าวจ้า
โอ้ยพวกคุณทำอะไรอยู่นี่เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
ฮ่าฮ่าสนุกมากๆเลยอ่ะฮ่าฮ่า
ไม่ใช่แล้วทำไมไอ้พวกนั้นขยับได้
สนุกมากๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนไป
เฮ้ย
ไหนไปไหนเร็วรีบหนีรีบหนี
โอ้ ยแกจะรีบหนีไปไหนแล้ว
รีบหนีเร็วไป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 
นี่เลื่อนลง
ไปนะเอ้ยอะไรอ่ะ
แล้วก็ลบ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
สีแดงออกจากเครื่อง
อ้อ
นี่เป็นไง แล้วก็
ไม่นะสีแดง
ลบ
สีแดงแล้วนายคือสีแดงฉันมาสีฟ้าด้วย
สีฟ้าด้วยแล้วก็ลบสีเหลืองฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่สีเหลือง
แล้วก็ลบสีเขียวฮ่าฮ่า
เราจะไม่ได้พบกันอีกต่อไป
ฮ่า แล้วก็ลบอีโมจิทั้งหมดโอ้ย ป่านนี้แล้ว หยุด ฮะ เอาละ
ทำไม
เหลือกับนายแล้วสินะ เอาละฉันจะต้องลบนายแล้วเอ้ยชื่อนี้คุณแฮะ เหมือนฉันเคยสู้เหมือนฉันเคยสู้มาที่
คิดว่าฉันเป็นใครงั้นเหรอ
กี่ปีแล้วเนี่ยฉันจำไม่ได้
ฉันก็คือ The Juster One ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แต่ว่า
ลบ
แกต้องคืนเพื่อนฉันมา
ฮะ เดี๋ยว เรื่องนี้จบอยู่กับฉันเหมือนยันเหรอ
เรื่องนี้จะจบอยู่กับแกนะ
ไม่มันเป็นไปไม่ได้เฮ้ย
เนี่ย
แกน่ะ
โอ้
หยุดป่วนเรื่องที
ฉันไม่มีพลังก็จริง่
ฉันจะซื้อคอมใหม่ได้แล้ว
เอาซะ ยังไง
เฮ้ยแกน่ะ
เอาล่ะ ได้เวลา
เฮ้ย เฮ้ย
ป่วน
เฮ้ย
แล้วนะ ฮะได้เวลาเอาแล้วสิ
โอ้ โอ้โอ้ย
เอาไงล่ะไอ้โง่เอ้
มองหน้าอย่างนั้นน่ะ
ย
คิดว่าจะมีใครมามีประโยชน์แล้วเหรอ
เฮ้ยจ้ะ
เฮ้ย
ฮู้
อะไรเนี่ย
วู้
เปล่านะฉัน
ฮ่าฮ่านี่
ไม่ได้ทำสักหน่อย
นี่ปั๊บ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 
เฮ้ย
นี่
อะไรอะ
loser เอ้
เดี๋ยว
ย
ชนะสิชนะ
ฮ่าฮ่า นี่ไปตายซะ
เฮ้ย ไม่ ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่
ฮู้
โอ้ยอะไรไอ้
นี่นี่ โคตรไม่ดีเลยอะฮ่าฮ่า
โหย เจ๋งมาก โอ้โหย
ฉันทำนะ
ไม่ใช่ฉันสักหน่อยนะ
เฮ้ยปั๊บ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 
แกไอตัวปัญหา
ปั๊บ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 อ้า
หยุดเลยนะไอตัวปัญหานี่นะ
โอ้ ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้
นี่นะ
ยเฮ้ยโอ้ย
ก็นี่
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยออกไปสิ
ไม่มันเป็นไปไม่ได้เฮ้ย
เข้าหลุนนี่
อะไรเนี่ยไอตัวอะไรเข้าเครื่องฉันเนี่ย
ไอกูเรา
ขอให้ตัวโอ้ ฉันโอ
ฮ่า
้ย
ฮ่าฮ่า
ปวด
ชิวๆเลยแหละ เฮ้ยเขาไม่เห็นเราใช่ไหม ได้เลย นี่
โอ้ย
นี่ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ยยังไงเนี่ย
เฮ้ยแก ไม่นะหนีไปไหนแกอย่าเข้านะเฮ้ยจะไปไหนน่ะเฮ้ย
เดี๋ยว ทำไม เข้าไปในนี้
เอาเฮ้ยเข้ามาในนี้ทำไมเนี่ย
จุ๊บขีดหน้ากระดาษนายมัน monster
เอา พังอีก โอ้โห
นายมันเป็นปีศาจ
โอ้โถ
นายไม่มีความอะไรเลย
อุตส่าห์เก็บเรียบโอ้ ไอ้นี่
เพื่อนหาอะไรอยู่ล่ะ
เฮ้ยหรือว่าฉันจะต้อง มีเลื่อน เฮ้ย
เฮ้ย 911
911ไม่ใช่ไม่ใช่นิวกาวก็ไม่ใช่
อะไรเนี่ย เฮ้ย 519 ไม่
เกมอะไรก็ไม่ใช่ ไม่ใช่
อู้จับเวลา
จับเวลาทำไมไม่ใช่เฮ้ยเอาเลยไม่ใช่
เย้ฮู้นี่เฟซบุ๊กเลยเฮ้เล่นเกมด้วย
ไม่เฟซบุ๊ก เกมนี้ก็ยิ่งไม่
เล่น
แล้วก็ไม่
เกมนี้ด้วยเย้ โอ้ย โอ้
โอ้ยหายไปไหนอีกแล้ว
ย เฮ้ยเข้า Dropbox ดีกว่า
เข้า Dropbox เหรอโถ่เอ้ยเลื่อนนี่ เจอละ เจอแล้วก็แก้ไฟล์ไป แก้ไฟล์นั่นไง นายอยู่ใน Dropbox อยู่ในเครื่องของฉัน
จ๊ะเอ๋
โอ้
นี่นะ
โหคิดว่าฉันจะทำอะไร เฮ้ยอย่านะอย่า ป้องกันเอาไว้ก่อนว่า นี่นะ
โอ้ยจับมัด
โอ้ย โอ้ย
มัด
โอ้
ควง
ยโอ้ย
คิดว่าแกทำกับฉันแล้วมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมฉันก็ต้องทำกับแกแหละ
เมาส์ของฉันมันจะไม่พังเหมือนปีก่อน อย่าไม่นะเมาส์ฉันจะไม่พังเหมือนปีก่อนแน่
ไอ้คนทรยศนี่ เยอะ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 
ปีก่อนเมาส์ฉันก็เคยพังมาแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
อย่ายิงนะ
คนทรยศเอ้ยตายซะ
ไม่ เอานะ โอ้โห เฮ้ย เก็บเรียบเลยเฮ้ยเดี๋ยว
คนทรยศนี่
เอา
จุ๊เย้ ให้นายลบอันนี้สินี่อันนี้
วาดอะไรเนี่ย โอ้โห
ฮ่าฮ่าเป็นไง
วาดนักกล้ามด้วยเดี๋ยว เฮ้ย ที่ไหนเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรมาบังหน้าเนี่ย เฮ้ยวาดรูปอยู่นะเนี่ย
เป็นพวกแกเลยนะเนี่ยสร้างเมาส์ใหม่ก่อน
ผมมาบังหน้าได้ไงอ่ะ วาดรูปต่อดีกว่า
รอฉันก่อนนะ
วาดชื่อ
จะกล้างเอ้ย
แห่มีจระเข้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ ชายคนนี้มาได้ไงอ่ะเฮ้ย
เอาไปจระเข้
ทำไมเขา วาดรูปเก่งจัง
งับ ปีกนะงับ
เดี๋ยวนะ
<laughs> ปีกแฮะ
วาดปีกได้ด้วย โถ่ย ไม่ต้องหรอก ฉันจะต้องลบมันทิ้งเพื่อ
เย้
เลิกทุกอย่าง
งับ
ทุกอย่างเลย
โอ้
เออ ลบ เออนกที่ฉันวาด ทำไมมันดูแบบไม่สวยเลยฮะ แล้วดูนกที่มันวาดสิ สวยจังแล้วดูนักกล้ามที่ฉันวาดสิทำไมเหี่ยวขนาดนี้แล้วดูของนั่นสิ ทำไมเท่จัง แล้วดูม้าสิฉันวาดไม่ค่อยเหมือนเลยอ่ะ แล้วดูม้าของเจ้านั่น วาดอย่างสวย เออไม่มีเวลาแล้ว นั่งดูดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ลบ
โอ้ยโอ้ยอย่า
เฮ้ย นี่ไอตัวปัญหาเฮ้ย
ไอ้นี่พังแล้ว
เอามาอีกแล้วไอตัวปัญหาเอ้ย
นี่นะโอ้ยเจ็บจังเลย
ตัวปัญหาไอตัวปัญหา ฉันจะไม่ต้องอยู่กับแกแล้ว
หยุด
หยุดเหรอ เฮ้ยแกพูดได้ไงอ่ะ นายพูดได้เหรอ
ได้โปรดอย่าลบฉันเถอะ
โอ้ ฉันไม่ได้ลบนายสักหน่อย นายต้องการอะไรล่ะ
นายจะต้องตาย
เฮ้ยชิก้าแมน นายวาดเก่งนะ
อะไร
เป็นความรับผิดชอบและนายจะต้อง
โอ้ยขอร้องให้ฉันช่วยนะ
ทำวาดรูปให้ฉันในคอมพิวเตอร์กับฉันได้ไหมอ่ะ
โอ้ ไม่ช่วยไม่ฉันไม่ช่วยหรอก
ทำไมล่ะ
นายลบเพื่อนของฉันไป
โอ้ โถ่ ไอ้นี่มัน
โถ่
ไม่ดีจังเลยนะ นี่
เพื่อนฉันก็หายไปแล้วนายก็เป็นคนที่ ทำอะไรหมดเลยเฮ้ยพี่ส้มพี่ส้มนั่นไงพี่ส้มเย้
เนี่ยเพื่อนของนายอ่ะ เห็นไหมเพื่อนของนายนั่นแหละ
restart ใหม่ได้ด้วยเหรอ
มัน restart ได้อยู่แหละ หลังจากนั้น5 เดือนผ่านไป โถฉันเริ่มวาดเก่งละ โอเค
เนี่ยปั๊บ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 
นี่ ตาม เราเริ่มจะวาดเก่งขึ้นแล้ว
วาลูวาลูวาลู
นกก็ด้วย แม่ฝีมือขนาด
ฉันเองเป็นคนทำให้ไง
เจ้านั่นเลยนะ ฮะ อู้ หมานี่มันอะไรเนี่ย
นี่
ดี
ดีสิ เอาล่ะ
โอเคเป็นหน้าต่อไปเลย
ไป ไฟล์ต่อไปได้เลย
โอ้ฉันคิดว่าเจ้านี่มันน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับฉันแล้วแหละ ฉัน
เร็วเร็ว
คิดว่านะ
ไปดูกัน
ลองดูสิ
กด
นายก็ลองดูดิเพื่อน
เล่ เป็นไงดีป่ะล่ะเพื่อน
อู้ โอ้ นี่
เย้
เยี่ยมไปเลย เร็ว หมดเวลาแล้ว
โอเคหมดเวลาละ ไปละ
save
ฉันไปหาเพื่อนฉันละ
โอเค save ได้แล้ว
วู้โอ้ยโอ้วู้
โอเคนายก็ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนของนายแล้วสินะ
ใคร ใครน่ะเย้พี่ส้มมาแล้ว วันนี้พี่ส้มเร็ว นายมาสิสีเหลืองมาสิมาสู้กันสิพี่ส้มได้เลย ได้เลยนะพี่ส้มอย่าเอ้ยเอ้ยโอ้ยอ้า โอ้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  เป็นไง เก่งมากเลยอะพี่ส้ม